ในความคิดหรือว่า perception ของณัชชามองว่าหน้าที่ของการเป็นลูกที่ดีควรจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ณัชชาคิดว่าการที่เราจะเป็นลูกที่ดีนะคะ เราก็ต้อง ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเหนื่อยเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือว่าการพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ช่วยเขา แบบ express ตัวเองออกมาว่าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยเรื่องนี้เหนื่อยเรื่องนั้น หรือสิ่งเล็กๆ เพียงแค่แบบปอกผลไม้ให้คุณพ่อคุณแม่ณัชชาคิดว่าเรื่องพวกนี้ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นเราว่าเราเนี่ยเป็นลูกที่ดี เราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนเก่งเป็นท็อปอันดับหนึ่งตลอด เราไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นกีฬาเป็นทุกอย่าง เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเล่นดนตรีได้ เราแค่เป็นลูกที่ ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เหน็ดเหนื่อย เกินกว่าที่เขาควรจะเหน็ดเหนื่อย หรือว่าเราทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ทำให้เขาภูมิใจในตัวเราณัชชาคิดว่าแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
แล้วคิดว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัวหนูไหม
อ๋อก็ขอให้ภูมิใจละค่ะ <laughs> แต่ณัชชาคิดว่าก็น่าจะนะคะ เห็นคุณแม่ร้องไห้อยู่ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะภูมิใจอยู่ค่ะ